คุณโยม เมื่อใดที่ถูกเข้าใจผิด ขอให้คุณโยมจงบอกกับตัวเองว่า ช่างมันคุณโยม โบราณว่าไว้ กายตรงก็ไม่ต้องกลัวว่าเงาเราจะเอียง ปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ น้ำลดสักวันตอก็จะผุดขึ้นมาเอง เมื่อใดที่ญาติโยมถูกหลอก ปลอบใจตัวเองด้วยคำว่าช่างมันนะคุณโยมนะ ช่างมันบ้าง โบราณว่าไว้เมื่อเราไม่เจอปัญหา ปัญญาก็จะไม่เกิด วันหลังก็จำเอาไว้บ้าง หญ้าไม่ใช่ของฟรี อย่าซื้อกินบ่อยคุณโยม ข้อดีของการที่โดนคนหลอก มันต้องฉลาดขึ้นสักวันละนะ ดังนั้นคุณโยมช่างมัน ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่สู้ แต่รู้ว่าสู้ไปมันก็ไม่คุ้ม ช่างมันไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เพราะเราไม่แคร์และไม่เคยให้ราคา ช่างมันบ้างก็ได้ชีวิตคุณโยม อย่าไปอะไรอะไรฉันก็ไม่ยอม ถามจริงๆโยมไม่เหนื่อยเหรอ เพราะทุกเรื่องล้วนมีเวลาของมันคุณโยม ทุกอย่างล้วนไม่จีรังยั่งยืน เรื่องที่เคยสำคัญมากๆในวันวาน มันอาจจะกลายเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับเราก็ได้คุณโยม ไร้ความหมายในวันนี้ ในวันที่ฟ้าฝนไม่เป็นใจ ได้แต่บอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไรคุณโยม ฝนตกก็เย็นดีนะ ฝนไม่ตกฟ้ามันก็สวยดีคุณโยม นะ และในเวลาที่มีฝน หากมันจะตกนานอีกสักหน่อย ก็ไม่เห็นเป็นอะไร สุดท้ายเดี๋ยวมันก็ผ่านไป ความทุกข์ก็เช่นกันคุณโยม เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ดังนั้นนะ ในทุกๆวัน มันย่อมมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราเสมอ แต่ทำไมบางคนพอเจอเรื่องแย่ๆ เพียงแค่เรื่องเดียว ก็ทำให้เรามองข้ามเรื่องดีๆที่เราเจอมาตลอดทั้งวัน เรื่องอะไรที่ทำให้เราเผลออมยิ้ม เรื่องอะไรที่ทำให้เรามีความสุขหัวเราะได้เนี่ย โยม อะไรที่ทำให้เราตื่นเต้นดีใจ อะไรที่ทำให้เรารู้สึกถึงคุณค่าของการใช้ชีวิต เก็บความรู้สึกดีๆนั้นเอาไว้ เพราะมันจะเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับเรา โยม เรามีแก้วใบหนึ่ง ต่อมาเราได้ทำแก้วใบนั้นแตก เราเสียใจ ทำไมเราถึงเสียใจล่ะคุณโยม เพราะเราไม่รู้จักแก้วน้ำ เราไม่รู้จักแก้วน้ำตามความเป็นจริงไงล่ะ ว่ามันเป็นของที่แตกได้ ไม่วันใดก็วันหนึ่ง แต่เรามักจะไม่ค่อยคิดกันหรอกคุณโยม เมื่อแก้วน้ำแตกจึงเป็นทุกข์ เพราะเราไปยึดว่ามันเป็นของของเรา ทุกข์เพราะเราคิดว่ามันไม่น่าแตกเลย เราทุกข์เพราะว่าความผิดหวังนั่นเองคุณโยม ดังนั้นนะคุณโยมนะ ชีวิตมันสั้น ใครดีก็อยู่ใกล้ๆใครร้ายก็ออกไปห่างๆ ขอโทษให้ได้อภัยให้เป็น เรื่องบางเรื่องปล่อยไปบ้าง ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นบ้างคุณโยม ไม่บอด ก็ทำเหมือนบอด ไม่ใบ้ก็ทำเหมือนใบ้ ไม่หนวกก็ทำเหมือนหนวก จิตใจของเราจะได้สบายขึ้นนะคุณโยมนะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ แชร์ให้คนเราที่เรารัก ได้ฟังธรรมะดีๆ กดติดตามกดถูกใจเพจธรรมะสุขใจให้ปัญญา เพื่อจะได้ไม่พลาดโอกาสในการฟังธรรมะ เจริญพร สาธุ